อ่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยเหมือนมาก
Papapha มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะเปาผานะคะ พบกันกับแชร์สูตรสลามผ่านมามีคนดูน้อยนะคะ คลิปล่าสุดมีคนดูเยอะแล้วนะคะ แล้วอยากจะบอกว่าคลิปเนี้ยเลือกยากมาก แคปหน้าจอมา3คน <laughs> แต่ผลสุดท้ายก็ได้มานะ ว่าสูตรน่าสนใจมาก เพราะว่าปกติชอบกินอะไรที่แบบชาไข่มุกพ่นไฟอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคเราไปดูกันเลยค่ะว่าสูตรนี้จะเป็นยังไงบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊พาชื่อเค้กนะ คลิปที่แล้วพี่พาบอกคลิปหน้ามาแชร์อีกนะคะ ไม่มีแรงฮึบพิมพ์มาจนได้ <laughs> ฮ่าเริ่มกันเลยนะคะ ชื่อสูตรหมีพ่นไฟวิปครีมหิมะค่ะ เห็นไหมอ่ะเลิศค่ะ เราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะกาวน้ำขุ่นค่ะ น้ำเปล่าโลชั่นค่ะ สีน้ำตาลกลิ่นวานิลาค่ะ ผงหิมะค่ะ น้ำยาทำสลามฟองน้ำวุ้นมะพร้าวค่ะ อุปกรณ์มีแค่นี้เทไงเราไปลงมาทำกันเลยค่ะ เราจะมาทำตัวชานมกันก่อนนะคะ น้องบอกว่าให้ใส่กาวน้ำขุ่น8ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำเปล่า3ช้อนโต๊ะนะคะ
1 2 3
ใส่โลชั่น2ปั๊มค่ะ
1 2
กระเด็นกระเด็น <laughs> ใส่สีน้ำตาลนะคะ น้องบอกให้ดูแบบอ่อนๆค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นชานมใช่ไหมมันไม่ได้แบบเป็นช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ นะคะ หอมค่ะ รับรองหอมแน่นอน นี่นะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เหมือนเอาวันตินอยู่ไหน หิวอีกแล้ว <laughs> ช่องนี้นี่ช่องทำสลามหรือช่องทำขนมคะพูดมาเลยตรงๆนะคะ เหมือนจะใส่เยอะไปนะคะ จริงๆต้องใส่ออกสีส้มๆอ่ะ ถ้าจะให้มันเป็นชาเนาะ แต่อันนี้มันเป็นหมีพ่นไฟมันก็สามารถเป็นช็อกโกแลตได้ โอวัลตินได้ค่ะ ได้หมด ถ้าสดชื่นนะคะ อันนี้น้องบอกว่าให้ตัดฟองน้ำเนาะ เรายังไม่ใส่ฟองน้ำนะคะ บอกแล้วเราจะต้องทำให้สลามเป็นตัวก่อนนะคะ ถึงจะใส่ฟองน้ำลงไปได้ ใส่น้ำยาทำสลามลงไปเลยนะอ่ะนะคะณจุดนี้ ว้าว ก็นวดนวดขยำนิดนึงนะคะ จนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนค่ะทุกคน ทาด้านี่นะคะ ชานมของเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเลิศมากๆค่ะเลิศสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้นะ มาหั่นเป็นลูกเต๋าค่ะน้องบอกเนาะนี่หั่นไว้เยอะเลยนะคะ หั่นไว้เล่นนะ <laughs> ว่างๆก็หั่นไว้เล่นนะคะ คือหั่นยากเหมือนกันนะ ไม่หั่นน้อยๆนะ ไม่ได้หั่นง่ายๆนะ อ่ะนี่นะเราก็จะมาใส่ไว้ใต้แก้วค่ะ น้องบอกใต้แก้วใส่เข้าไป ไม่ต้องเยอะมากนะคะ นี่ แล้วเราก็จะมาใส่ชานมลงไปในแก้วก่อนนะคะ เพื่อให้เขายุบตัวลงไปไงทุกคน แต่ว่ายังพอเห็นอยู่ แล้วเราก็จะมาทำตัววิปครีมหิมะกันต่อค่ะพ่นไฟเนาะ ใส่ลงไปค่ะ นี่เพื่อให้เขานอนก้นอย่างนี้โอ้พอดีเลยนะเดี๋ยวเขาจะยุบลงไปไงนี่สวยไหมโอเคนะนี่พอดีแก้วนะ อ่ะพักทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาทำตัวหิมะกันค่ะน้องบอกให้ Papapha ทำตามขั้นตอนที่เคยทำ DIY หิมะ two-tone ล่าสุดเลยเนาะก็เดี๋ยวเราจะใส่เลยนะใส่หิมะลงไปก่อน ถ้าทำตามสูตรนั้นนะ Papapha จะใส่ ผงเนี่ยประมาณปลายช้อนแต่อันนี้ใส่1ช้อนชานะคะใส่น้ำ10ช้อนโต๊ะค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
นี่นะคะให้เขาบวมขึ้นมาค่ะเห็นปะ หิมะนี่คือเหมือนจะน้อยกว่ารอบที่แล้วโอ้โหแต่เขาจะอิ่มน้ำค่ะอันนี้เราไม่ใส่สีนะรอบที่แล้ว Papapha ใส่สีฟ้ากับสีชมพูเนาะใครได้ดูบ้างลองไปย้อนดูได้นะคะคือผงหิมะเนี่ยใช้มานานมากๆนะถุงละ500อ่ะใช้มา2 ปีแล้วมั้ง <laughs> ไม่หมดสักทีเพราะเราใช้นิดเดียวค่ะทุกคนก็จะมาเป็นสภาพนี้ได้เลยค่ะนี่ เราก็จะเริ่มใส่กาวลงไปนะน้องบอกว่าให้ใส่กาว3ช้อนชานะคะ แต่ว่าให้เป็นสีน้ำตาลเหมือนกันทุกคนอ่อนๆเพราะฉะนั้นเราจะใส่กลิ่นวานิลาลงไปเพราะว่ากลิ่นวานิลาเขาจะมีสีอ่อนแล้วเดี๋ยวลองดูนะ เพื่อให้ความอ่อนนั้นไงโอ้เหมือนนะ เหมือน เนี่ยจริงๆเอาสีมาหยอดอะเหมือนกว่าทุกคนเนี่ยเอาสีมาหยอดเหมือนพ่นไฟกว่า เอามาปนกันเลยอะจริงเดี๋ยวเราค่อยหยอดตอนท้ายแล้วกันเราทำให้เขาเป็นสีนี้ก่อนเลิศเลิศเลิศแบบโยโยโยเอาเหมือนโยโย <laughs> โอเคอันนี้จะหมดแล้วเดี๋ยวขอใส่น้ำลงไปหน่อยอ่ะใส่ลงไปนะ นี่ประมาณหนึ่งเลยโอเค นี่ได้แล้วไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเยอะไปไม่ได้ไงใช้สองช้อนคนเลยแล้วกันนะเจ๊พา เป็นสีขาวก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเหยาะเหยาะเหมือนอยู่นะเนี่ยสีมันออกจะแบบจางๆหน่อยเห็นปะ ต้องใส่ผงหิมะอีกอะทุกคนไม่พอโรยลงไปอีกเหมือนไม่อิ่มน้ำพอ ว้ายไม่ได้ ใส่เยอะไม่ได้ทุกคน อ๋อไม่โอ้เยอะมากใส่เยอะไม่ได้จริงๆนะใส่เยอะไม่ได้ มีความอิ่มน้ำสุดสุดพลังค่ะแล้วทุกคน เจ๊ขอโทษ บวมแล้วทีเนี้ยบัตรนี บวมแล้วค่ะทุกคน ตักได้แค่นี้แหละพอเราลองคนเลยเขาว่าใส่เยอะแล้วมันจะแบบหนืดมาก หนืดฟูมากใหญ่มากอลังการมาก เดี๋ยวมันจะค่อยๆบวมมาอีกทุกคนนี่เห็นปะสวยเราก็ใส่น้ำยาทำสลามลงไปเลยนะคะ สักหนึ่งฝาก็พอไหนลองคนซิ โอ้ ดีค่ะ รอบที่แล้ว Papapha ใส่โฟมด้วยนะแต่อันนี้ไม่ได้ใส่ให้ นี่โอ้สวย เรานวดจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนเนาะ ทาดาตอนนี้เราได้มาแล้วนะคะดูสิคือตั้งยอดมากๆเลยนะคะนี่ไม่ยุบเลยแล้วก็ยืดมากด้วยเนี่ยอู้เล่นดีมากๆเลยเห็นไหมอ๋อยนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มมากๆเลยเห็นไหมคะดูสิ ยืดนุ่มมากเลยนะคะนี่แล้วอันนี้มันก็ยุบตัวลงแล้วค่ะทุกคนนี่ก็แบบพอดิบพอดีเอาไว้ให้เราใส่ได้เลยนะคะมาเดี๋ยวเราจะจัดนิดนึงเพราะเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้สวยๆค่ะนี่เลยนะคะจัดให้เลยนะคะนี่เดี๋ยวยืดนิดนึงแล้วก็เหมือนกับจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเหมือนวิปครีมนะทุกคนมันจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่ายังไง ประมาณเหมือนออนเยาะอยู่อะ <laughs> อมเยาะอมเยาะอยู่แต่มันก็อมเยาะจริงนะ <laughs> อะไรอะไรนี่คืออะไร <laughs> นี่คืออะไรมันก็แบนๆมันไม่ได้แบบมันจะเป็นแบนๆอยู่อ่ะเดี๋ยวเราก็จะโรยอันนี้คือเหมือนมากแกเหมือนมันพ่นไฟนี่เดี๋ยวดูอ่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้เหมือนมาก <laughs> ถ้าเมื่อกี้ไม่ลองทำไม่รู้นะเหมือนสุดๆอุ้ยตายแล้วจริงๆถ้าให้เหมือนกว่านี้ควรจะมีหลอดชาไข่มุกก็เสียบหลอดแล้วมันจะ perfect มากๆเดี๋ยวไปหากันนะมีเปล่าอุตส่าห์จะถ่ายรูปสวยๆอลิสมานั่งอยู่ตรงนี้ไม่มีหลอดชาไข่มุกเอาหลอดนี้แล้วกันเอาเสียบหลอดนี้ โอเคนี่งอนิดนึงอลิส location ไม่สวยอลิสออกไป <laughs> อลิสเร็วเข้าด้านี่นะคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสวยมากๆเลยค่ะทุกคนดูสวยมากๆเลยนะคะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดูดึงชรึบโอ้โห ดึงค่ะอ๋อหอเห็นไหมคะนุ่มนิ่มมากๆมันจะมีกิมมิกอยู่ตรงท้ายแก้วนะคะทุกคนเอาลงมาค่ะกิมมิกเห็นไหมมีวุ้นมะพร้าวสอดแทรกด้านในด้วยนะจุดๆนี้นะคะทุกคนดูมีความพ่นไฟ มีความโอ้โหสวยค่ะสวยสุดๆเลย นี่ยืดมากค่ะยืด ยืดนุ่มตลอดเลยนะคะนี่อย่างนี้เลยนะคะโหเนื้อแน่นๆเลยนะคะ ว้าว perfect perfect มากๆเลยนะคะ นี่ยืด ยืด ยืด ยืดมากๆเลยค่ะนุ่มเลยนะคะ โอ้โห ดูสิคะ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะคะปาตังกี้ปาตังกาค่ะทุกคนนุ่มๆนิ่มๆนะคะโอเคค่ะพี่พาให้คะแนนน้อง10คะแนนเต็มค่ะเอาไปเลยค่ะ create สุดๆเจ๊ชอบมากๆดูสิคะมีความเป็น วุ้นมะพร้าวค่ะ <laughs> เจ๊รู้อยู่แล้วว่าสูตรนี้จะเลิศเจ๊เลยบอกว่าให้มาแชร์อีกนึกออกไหมคือมองแวบเดียวก็รู้เลยว่าเลิศ perfect แล้วไปดู Q&A กันเลยค่ะวันนี้น้องถามอะไรป้าพากันบ้างตามไปดูกันเลยจ้า นี่นะคะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มมากๆเลยแล้วยืดเป็นหิมะเลยค่ะทุกคนดูยืดมากเลยอะ Papapha ชอบมากเลยค่ะยืดยืดสุดๆเลยนะคะนี่เรามาดูคำถามแรกกันเลยค่ะน้องถามอะไรบ้างเมื่อชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเล็กหรือว่าใหญ่ที่ต้องทำให้เราท้อแท้เสียใจใช้เวลาฮิวตัวเองนานไหมคะต้องทำอย่างไรบ้าง นานไหมจริงๆแล้วว่าเมื่อก่อนใช้เวลานานมากแต่ตั้งแต่ที่มารู้จักพระเจ้าเนาะก็ให้พระเจ้าช่วยให้พระเยซูช่วยตลอดอธิษฐานวางใจส่วนมากแล้วก็อ่านพระคัมภีร์แล้วก็อธิษฐานเนี่ยวกไปค่ะก็ประมาณวันสองวันก็ฮิวตัวเองได้เลยไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะปัญหาก็มีทางออกให้แบบดีมากอะ่ะเหมือนเราได้ระบายออกไปนะถ้าใครเคยได้ไปโบสถ์ก็จะรู้ว่า จะมีแต่สิ่งที่ดีๆอ่ะประมาณนั้นนะคะก็อยากให้ทุกคนลองไปดูสักครั้งเหมือนกันเนาะก็ประมาณ1วัน2วันค่ะคำถามที่2นะเพลงที่ชอบฟังเวลาเหงา จริงๆแล้ว Papapha ชอบฟังเพลงแรปมากแล้วล่าสุดของล่าสุดเมื่อปีที่แล้วเนี่ยชอบจรันมากจรันเดอะแรปเปอร์อ่ะชอบมากเมื่อก่อนชอบพี่อิวใช่ปะแต่ตอนนี้หันมาชอบจรันแบบชอบทุกเพลงเลยลองไปฟังดูนะ search ว่ารันสลัน The Rapper นะคะแล้วมันจะมีช่องของเขาเองเพลงล่าสุดก็เพราะฉันชอบทุกเพลงโอเค3นะคะคนนี้อยากได้อะไรที่สุดคะบ๊ายบายค่ะเป็นกรจให้เสมอนะคะเป็นกำลังใจให้เสมอเนาะตอนนี้อยากได้อะไรมากที่สุดใช่ไหมทุกคนตอนนี้อยากแต่งงาน <laughs> ไม่ตัวสาวโสดอยากแต่งงานไม่ได้อะไรอย่างนี้ตอนนี้อยากแต่งงานโอ้ยยังได้หรออะไรเงี้ยอยากมีลูกสาวอีกคนหนึ่งจริงนี่คือเป้าหมายเลยนะเพราะตอนนี้ Papapha อายุ36แล้วใช่ปะถ้า40แล้วอ่ะก็จะมีลูกไม่ได้แล้วไง ไม่ <laughs> ได้เวลาทำไมล่วงเลยไปไกลทำไมฉันมัวทำอะไรอยู่อะไรอย่างนี้นะก็ขอบคุณทุกความกำลังใจมากๆเลยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปละค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ